สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปวีดีโอแรกของมิ้นนะคะ หวังว่ามันจะโอเค ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เรามีนัดหมายกับหมอ ซึ่งเราอะจองคิวจริงๆแล้วอะหมอที่เนี่ยเยอรมันนะคะ คือถ้าเราจะจองคิวอะเราต้อง plan ล่วงหน้าเลยว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่ plan ไปก่อน ป่วยไม่ป่วยค่อยว่ากัน plan ไปก่อนเลยเพราะว่าถึงเวลาป่วยจริงๆน่ะไม่ได้หาหมอหรอกเพราะว่าไม่มีคิวว่าง ก็คือทุกทีอะค่ะในหนึ่งปีเราจะ plan ไว้เลยว่าเราจะไปหาหมอเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยจะไปตรวจประจำปีเนี่ยในช่วงเดือนไหน แบบยังไงก็จองคิวสามเดือนแน่นอน คือถ้าแบบเร็วเลยก็คือเราอาจจะต้องป่วยจริงๆแล้วเราแบบไปหาหมออย่างเงี้ยก็คือไปโรงพยาบาลไปเข้าฉุกเฉินเลยเข้า อี อาร์ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือจะเร็ว ถ้าไม่ได้ป่วยเป็นอะไรมากเงี้ยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะไปหาหมอเป็นแบบตามคลินิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคลินิกเขาก็จะอยู่ในแบบตึกเหมือนบ้านอะคือดูเผินๆนะไม่รู้นะว่ามีหมออยู่อะ search Google ก่อน search Google แล้วก็อ่าน rate นิดนึง แล้วก็ค่อยทำ Termin ทำ Termin เนี่ยก็คือเราจะแบบโทรไปถามเขาก็ได้ว่าแบบมีเวลาไหนว่างบ้าง หรือว่าจะส่งอีเมลไปก็ได้ ก็เลยแบบทำ Termin ไปก่อนแล้วกัน เออเราติดพูดคำว่า Termin ว่ะ Termin ก็คือภาษาเยอรมันแปลว่าเวลานัดหมาย โอเค แต่ว่า accent ไม่ได้ออกแบบนี้นะ อันนี้ accent ไทย Termin accent คนไทย แล้วก็คือทำงานก่อน ทำงานเสร็จแล้วก็ไปหาหมอ ไปหาหมอเสร็จแล้วก็กลับมาทำงานต่อได้ ที่นี่ค่อนข้าง flexible ค่ะในเรื่องของเวลาการทำงาน เพราะเขาเข้าใจว่าการหาหมออะคิวนัดหาหมอที่เนี่ยค่อนข้างยากลำบาก ถ้าเรามีคิวแล้วอะเราก็ book ไว้เลยว่าวันไหนเราต้องไปหาหมอนะ แล้วเราค่อยกลับมาทำงานแล้วเราก็ทำล่วงเวลาไป ก็คือช่วงนี้นะคะ เขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้ว เวลาเราจะขึ้นรถสาธารณะอะไรที่เนี่ย เขาให้ใส่มาร์กแบบเนี้ย มาร์กแบบ เอฟ เอฟ พี สอง เป็นมาร์กแบบที่มันหนากว่า แล้วมันก็เป็นเหมือนปากนกอะแบบเนี้ย อืมเหมือนจริง แล้วหน้าก็คือ Angry Bird ไปเลย อืมไปกันค่ะทุกคน ไปดูบรรยากาศเมืองที่เราอยู่ว่ามันเป็นยังไง ทุกคน ไม่มีคนเลยเห็นปะนั่งอะ โล่งมากด้วยอาจจะไม่ใช่เวลาทำงานด้วยแหละ เดี๋ยวเปิดด้านอื่นให้ดู มันจะไม่มีที่ตรวจตั๋วเหมือนที่ประเทศไทยเนาะ แต่แบบมันจะมีการ์ดแบบเนี้ยให้ แล้วก็เราก็จะโชว์การ์ดเอา ถ้าสมมติว่ามีคนมาตรวจบนรถไฟ คือเขาก็จะสุ่มตรวจ เขาไม่แบบ นั่งตรวจทุกวันทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สุ่มเอา ถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีเราไม่ได้พกมา เราก็ขอใบเสร็จเขาที่เป็นค่าปรับ แล้วพอวันที่เราไปจ่ายค่าปรับ เราก็เอาใบเนี้ยไปด้วย แล้วก็ไปจ่ายเขา ค่าปรับก็จะน่าจะลดลงเหลือประมาณสี่ยูโรมั้ง แล้วก็อาจจะหรืออาจจะไม่เสียเลยนี่แหละ ไม่มั่นใจ ยังไม่เคยโดน ไม่อยากโดนจ้า แพง สิบเท่าอ่ะ เสียประมาณครั้งหนึ่ง ถ้าโดนจับได้ก็คือ สี่สิบ ยูโร นี่ค่ะ พอออกมาจากสถานีมันก็จะมีแบบ จักรยานให้ สกูตเตอร์ให้ เป็นสวนแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาสกูตเตอร์ดีกว่า นี่ค่ะทุกคนถึงบ้านแล้ว เวลาเราจะใช้นะคะ เห็นตรงนี้ป่ะที่มันเป็นสแกนอะคือเราก็เปิดแอปของเขาเราก็สแกน เวลาใช้เสร็จก็แค่กด end right ในแอปของเขามันก็เสร็จแล้วแล้วเราก็จอดไว้ คือเราต้องดูในแอปด้วยนะว่าตรงไหนจอดได้จอดไม่ได้ เป็นสปอนเซอร์ป่ะเนี่ยไม่ได้เป็น ทุกคนจริงๆแล้วอะสกูตเตอร์มีหลายแบรนด์มากแบบมีหลายสีอะเลือกใช้ได้เลยราคาจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากค่ะ มันอยู่ที่เหมือนแบบนาทีละประมาณ สิบเก้า เซนต์ถึง ยี่สิบ เซนต์ประมาณนี้ไม่เกินนี้ แล้วก็ค่ามัดจำตอนเริ่มเปิดใช้ประมาณ เก้าสิบเก้า เซนต์ก็ก็สะดวกดีนะคะ จอดไหนก็ได้ง่ายๆ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ก็คือโหลดแอปมาเลย ลอง search ดูมีหลายแอป มีแอปนี้ ยี่ห้อนี้ก็มีแบบหลายเมืองในเยอรมัน ลองดูค่ะ ถึงบ้านแล้ว แล้วกดกิ่งเรียกคนในบ้านอยู่ มาแล้ว ฮัลโหล มีคนมารอต้อนรับด้วย ไปหาหมอหนึ่งชั่วโมงทำเหมือนไม่รู้จักกันมานาน เฮ้ยนี่นะคะเป็นถังขยะ อันเนี้ยสีน้ำตาลอันเนี้ยจะเป็นแบบถังขยะทั่วไปให้ใส่ถุงดำอันนี้ลงไปเลย ง่ายๆ House View แล้วก็อันนี้เป็นพลาสติกใช่ไหม พลาสติก ใส่อันนี้ที่เขียนที่เขียนว่า Wertstoffe How to how to say it?
Werkstoffen.
Wertstoffe อือหือแล้วอันนี้เป็น Biotonne ใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน <laughs> ขำก่อนนะกลัว วิดีโอ ไม่ขำ
But why the micro? Sorry to interrupt you again, but why the microphone is recording the mirror?
<laughs>
Me.
เป็นมือใหม่ YouTube ไง ก็คือหันหันหันไมค์อ่ะ หันไปไว้ข้างหลัง แต่ตัวเองก็พูดอยู่ตรงนี้นะ ก็คือไม่มีใครเห็น
Okay, first question. Where you been today?
วันนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าจะได้ดูวิดีโอแล้วมันจะรู้เรื่องบ้างนะ เพราะว่าเนี่ยเป็นวิดีโอแรก
When I sleep.
อืม มันจะมีเสียงขัดขัดขึ้นมาไง เป็นเสียงคนที่บ้านนี่แหละค่ะ แต่เขายังไม่พร้อมออกกล้องเดี๋ยวเขาพร้อมออกเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาคงจะโผล่ขึ้นมายัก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 เอง ก็คือวันนี้นะคะ เราก็ได้นั่งรถเมล์ได้นั่งรถไฟ ได้นั่ง e-scooter ก็ปลอดภัย แต่สำหรับรถเมล์นะคะ ลืมบอกจริงๆแล้วอะเราพอเราอยู่ที่นี่เราก็เลยมีการ์ดที่แบบเอาไว้ติดๆขึ้นรถไฟขึ้นรถเมล์ได้ แต่ว่าถ้าใครที่เป็น tourist มาค่ะ มันมี day ticket ก็กดซื้อที่ตู้ได้เลย จ่ายเงินครั้งเดียวแล้วใช้ได้ทั้งวัน หรือเป็นแบบ weekly ticket เจ็ดวันอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ลองไปดูนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ถามเรามาหลังไมค์ก็ได้นะคะ พร้อมจะตอบทุกอย่างเลย ฝากด้วยค่ะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกของมิ้นเอง แล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะฟิล์มไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ว่างโควิด แล้วก็ work from home ก็หวังว่าวิดีโอที่สองเราจะดีขึ้น ฝากติดตามวิดีโอต่อไปของเราด้วยนะคะ Bis zum nächsten Video ถูกไหมพูดถูกไหม Wie sagen wir das? Bis zum nächsten Video. Ist das richtig?
Ja, ja. Hoffentlich sehe ich dich nicht wieder.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ เจอกันวิดีโอต่อไป บาย นอนลืมตาเลยเหรอ นอนหลับให้สนิท ไม่ต้องโกรธกัน นอนหลับสนิทยัง เออ สนิทแล้ว ไป อันนี้ก็ทำงานเยอะเหรอ หลับไม่สนิทอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนกันเลย โอ้ เหมือนตัวเมื่อกี้เลย